สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะสำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมความสวยของไม้มงคลอีกต้นหนึ่งค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่คือรวยไม่เลิกนะคะ แต่เป็นรวยไม่เลิกใบด่างค่ะ ต้นนี้จะมีด่างเหลืองนะคะ ตอนที่ได้มาเขาจะมีต้นเดียวนะคะ ต้นเล็กๆ พอเลี้ยงไปเลี้ยงไปเขาก็จะมีหน่อให้เราเพิ่มขึ้นมา2หน่อแล้วค่ะ สำหรับต้นนี้คือรวยไม่เลิกที่ใบไม่ด่างนะคะ พันธุ์เก่าค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกไว้คู่เลยนะคะ มีทั้งด่างแล้วก็ไม่ด่าง รวยไม่เลิกก็ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ ขยายพันธุ์โดยการแยกต้นแยกหน่อนะคะ รวยไม่เลิก ต้องรดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำ การใส่ปุ๋ยก็ได้ทั้งปุ๋ยหมัก ปุ๋ยละลายช้านะคะ ต้นนี้จะวางเขาไว้ที่ร่มรำไรนะคะ โดนแสงมากก็ไม่ค่อยดีค่ะ ใบเขาก็จะซีดนะคะ ถ้าโดนแสง 100% รวยไม่เลิกก็เป็นได้ทั้งไม้ประดับไม้มงคลที่คนนิยมปลูกไว้ตามบ้านนะคะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายดูแลง่ายขยายพันธุ์ง่าย ปลูกไว้ก็ให้ความสดชื่น ความสบายตาสบายใจสำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณ FC และเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ